สวัสดีค่ะแม่ๆทุกคนนะคะ วันนี้จะมาถ่ายคลิปตั๊กแตน ตั๊กแตนน้อย ตั๊กแตนใจนะคะทุกคน ตัวก็จะแดงๆนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะกินหญ้าเยอะหน่อยนะคะ โตวันโตคืนนะคะ รีบโตนะคะลูกๆ ลูกค้ารออยู่นะคะ เกาะอยู่ตามมุ้งนะคะ ตั๊กแตนน้อย ตั๊กแตนใจ ไก่ก็จะขัน คนก็จะพากย์เสียงนะคะ ขออภัยเสียงรบกวนนะคะ ทั้งเสียงรถเสียงไก่นะคะ ตั๊กแตนเราก็เยอะมากเลยนะคะ ดีดเด้งเด้ง ดีดเด้งเด้งนะคะ ไก่ก็ขันไม่หยุดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ